เขต ธาราเขต ควงคู่ เพลง ชนารดี ถ่ายทอดเรื่องราวของคู่รักที่เริ่มจืดจาง เบื่อหน่ายในโซน 7 เขตพิศวงตอนน้ำยาล้างความทรงจำ ปาดแดด อยากบอกว่า ถ้าพูดถึงละครสั้นจบในตอนกำลังมาแรงแซงโค้งในตอนนี้ แน่นอนแหละก็ต้องนึกถึงโซน 7 เขตพิศวงของเทรเท่านั้น ที่รังสรรค์ผลงานโดยค่าย ดาราวิดีโอ ในแต่ละตอนนั้นก็จะมีเหตุการณ์ไม่ซ้ำ เดาทางการไม่ถูกทั้งลี้ลับบูดราม่าไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องราว ความรักในหลากหลายรูปแบบคุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่ไหม ถ้าใช่ต้องดูโซน 7 เขตพิศวงตอน น้ำยาล้างความทรงจำ ตอนนี้ที่ได้ผู้กำกับหนุ่มไฟแรงอย่างลอนธนวัฒน์สังวริบุตรมาช่วยตีแผ่และบทขยี้เรื่องราวความรู้สึกนี้ โดยได้คู่รักตัวจริงอย่าง เขต ธาราเขตเพชรสุขใส และเพลง ชนารดี อุ่นทศรีที่ยอมรับงานคู่กันครั้งแรกมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความรักของคู่รักที่เริ่มจืดจางและเบื่อหน่ายกัน แต่ทั้งคู่เลือกที่จะไม่คุยและ ปรับความเข้าใจกัน จนทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นก่อตัวเป็นปัญหาใหญ่ มีผลต่อหัวใจเลยทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันใหญ่โต จนในที่สุดก็ต้องเลิกล่ากันไป ทั้งที่ลึกๆแล้วยังรักกันอยู่ในเมื่อลืมกันไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวช่วย ซึ่งทั้งคู่ดันไปเจอเรื่องพีคๆเมื่อมีคนเอา น้ำยาสระผมลืมความทรงจำมาให้ใช้ แบบนี้เรื่องราวความรักความทรงจำดีๆ หรือแม้กระทั่งความเสียใจของทั้งคู่จะลืมเลือนหายไปได้จริงหรือไม่ ต้องมาลุ้นกันต่อในโซน 7 เขตพิศวงตอนน้ำยาล้างความทรงจำออกอากาศวันอาทิตย์ที่วันที่ 22 กันยายน 2567 เวลา 13 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ติดตามรายการโซน 7 เขตพิศทุกวันอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด 35 ตอน น้ำยาล้างความทรงจำ นักแสดง ธาราเขตเพชรสุขใส ชนารดีอุ่นทศรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโซน 7 เขตพิศวง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำยาล้างความทรงจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรายการช่อง 7